หยอดมาไม่พ้นยังดักได้ บุญสิตา ขอลอยลอยมานครนนท์เก็บได้ครับ ออนุมาตีลูกนี้ยังอยู่ ได้ฟรีบอลครับ ไหลหลังทิพย์สุดา เสิร์ฟอีกครั้งครับสิริกันดา ขาที่บอลแรกสวยแล้วครับ ไหลหลังแม่เสียจังหวะไปต้องแก้ไขครับอมรดา เสิร์ฟครับจามิกร แต้มสำคัญแล้วครับ ยังอยู่เอาข้ามมาได้ อีกทีหนึ่งลูก ล้น ลุยกันต่อเซตที่3ครับ ตอนนี้ก็ เสมอกันแล้วครับมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายออกนำก่อนครับหลังจากจบเซตนี้ บอลสั้นหลังตีไปติดครับอมรดา แต่ว่า ได้ครับอนุมาตามมาเป็น2-4ครับ อีกครั้งครับอมรดา สกิดบล็อกยังเก็บได้ครับชลดา แบบลูกมันเลยมาด้านข้างนิดนึงครับยังขอผ่านไปได้ เป็นโอกาสของกาญจนบุรีอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ลงครับทีที่2วรัตยาหยอดในมา เสริมครับจามิกร บอลแรกสวยหลาเองแล้วก็ตี เหลืออีกเยอะเลยครับ เหลือ10 set point เปียวัน เป็นโอกาสของกาญจนบุรีอีกทีครับ ก็เป็นว่าเซตที่3ครับกาญจนบุรีพาวเวอร์นะครับเอาชนะ บอลเร็วติดบล็อกครับทิพย์สุดา หัวเสาลูกนี้ยังเก็บหลังได้ครับเปียวัน ตีไปติดบล็อกแต่ว่าก็ยังช่วยกันรองได้ดีครับกาญจนบุรี บอลเร็วอีกทีหนึ่งก็ยังไม่ตกครับ ช่วยบล็อกได้ มันพึ่งไงครับ ดูอีกครั้งครับ ลิโบโร่ครับ24อันเดอร์คามกลับมาก่อนครับ เน้นสุดท้ายติดบล็อกแต่ไม่ยอมให้ตกครับยังเอาข้ามมาได้ ทิพย์สุดาติดปณิสลาอีก หนักๆเน้นๆทั้งนั้นครับ ก็เป็นว่าเซตที่4ก็คือ เหมือนผู้เล่นจะมีการบาดเจ็บนะครับไล่ตั้งแต่ตัวเซตเนี่ยที่ เหมือนจะขาพลิกไปนะครับก่อนหน้านี้ ลงมาไหมเหมือนชลดาจะลงมาแล้วครับ ก่อนหน้านี้จำกันได้เหมือนขาพลิกแล้ว จะยังกลับมาเก็บชนะได้อีกครั้งไหมครับสำหรับกาญจนบุรี ตียัดไปหลังยังอยู่ครับตอนนี้กลับลงมาแล้วนะครับทางด้านของชลดา ปิยวันนี้ก็ นอกเลยครับโค้ชเอ็ม ที่ก็เล่นกันมายาวสุดก็คือ4เซตนะครับ4เท่ากัน ออกไปได้ กันดา เน้นติดบล็อกยังเก็บได้ กลับมาที่เดิมคราวนี้ก็ยังอยู่ครับเอาข้ามมาก่อน อันเดอร์กับหลังบอลห่างหน่อยต้องขอย้อยๆมาครับ นครนนท์ฉีกออกไปอีกครับ เสิร์ฟครับกาญจนบุรี ตีสกิดบล็อกมาเอาครับ นี่แฟนๆทั้งสองทีมต้องบอกว่าหายใจ เสิร์ฟลึก เป็น match point ของกาญจนบุรีบลาเทอร์ไม่พอดีเท่าไหร่ครับ แต่ว่ายังได้บุกอีกครั้งหนึ่ง สิริการดาตวัดมา กาญจนบุรีลองได้ปิยวันระเบิดบล็อกไม่หลุด สิริการดาต้องแก้ครับ